สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาอัปเดต แตงร้านนะคะ แตงร้านที่พี่กันตรีพามาชมการทำค้างเมื่อ อ่าประมาณสอง สองอาทิตย์ที่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้เรามาดูแตงร้านของเรานะคะ เพื่อนๆลองมาดู แตงร้านของเราก็เริ่มติดดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆลองมาดูเนาะ ติดดอกขึ้นค้างนะคะ แตงร้านจะใหญ่มาก ลูกใหญ่นะคะ แตงพันธุ์ใหญ่มากๆเลย ตอนนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ นี่คือแตงร้านนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ติดดอกนะเพื่อนๆเนาะ ออกดอกละ นี่ก็เริ่มออกดอกนะคะ พาเพื่อนๆชม สำหรับวิธีทำค้างทำยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปดูคลิป ย้อนหลังของพี่กันตรีเนาะเกี่ยวกับการปลูกแตงร้านนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมนะคะสำหรับปุ๋ยที่ใช้นะคะ ก็จะใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะคะ นะอันนี้จะใช้ปุ๋ยปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะเสมอกันนะเพื่อนๆ เห็นไหมคะตอนนี้ดอกเต็มเลย ดอกเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเห็นลูกนะเพื่อนๆเนาะ ดอกของแตงร้านนะคะ ก็ประมาณนี้ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยติดตามชมนะคะว่า แตงร้านของพี่กันตรีลูกจะเป็นยังไงเนาะนะคะ อ่าซึ่งเราสั่งมาจาก ของนอกเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะมาจากเมืองจีนนะคะเพื่อนๆมาจากประเทศจีนนะคะ สั่งมา ว่าแตงร้านเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ก็เลยวันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ประมาณนี้ นะคะสำหรับข้างล่างนะคะ เราก็ตัดใบทิ้งเนาะ ใบทิ้งเพื่อ ให้รากให้ต้นของเขาได้รับได้ปลงนะคะปลง ปลงปลงนะ เพื่อแมลงจะได้ไม่รบกวนนะคะ เพื่อนๆเราตัดใบทิ้ง ตัดใบทิ้งนะคะ การปลูกแตงร้าน แตงร้านกับแตงกวาลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แต่แตงกวา เราปลูกกับพื้นดินได้เลยไม่ต้องมีค้างก็ได้ แต่แตงร้านเนี่ย เป็นแตงลูกใหญ่นะคะ นะเขาจะต้องขึ้นค้าง พอขึ้นค้างแล้วเขาก็จะออกลูกสวยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ มาอัปเดตนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่นี่แมลงมาแล้ว ติดติดดอกนะคะไม่เกินสัปดาห์นะคะเดี๋ยวก็จะได้เห็นลูกแล้วเนาะ อ่าบางคนถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรนะคะพี่กันตรีก็บอกว่าใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้านะคะ สำหรับยาฆ่าแมลงใช้ น้ำหมักมะกรูดนะคะน้ำหมักมะกรูด จะทำให้แมลงไม่มารบกวนนะคะ นะอันนี้ก็กำลังสวยเลยนะคะคาดว่าน่าจะ ประมาณสองอาทิตย์ก็จะให้ลูกให้ผลแก่เราแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะยอดเขาสวยมากเลยนะคะยอดใหญ่ ยอดใหญ่นะคะ แตงปลูกไม่ยากนะคะเพื่อนๆเนาะ ลองมาดูยอดของเขาสวยมากเลยอะ ยิ่งยอดสวยเขาก็ยิ่งมีดอกมากนะคะ แต่สิ่งสำคัญน้ำอย่าให้ขาดนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าฝนไม่ตกก็รดน้ำ สัปดาห์ละสามวันนะคะเว้นวันรดนะคะ เว้นวันรด สวยงามนะคะ ช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจอะไรก็แพงเนาะเพื่อนๆเรามาปลูกผักปลูกอะไรกินดีกว่านะคะ ถ้าเหลือ เหลือแล้วก็จำหน่ายนะเพื่อนๆไม่ยากเลยนะใส่ถุงจำหน่ายเข้า นะคะ อยู่บ้านนอกอะไรก็ทำกินได้ปลูกผักปลูกอะไรกินได้ปลูกผักปลูกแตง ปลูกบวบนะคะปลูกพริกปลูกมะเขือ นะเราไม่ต้องไปซื้อนะคะเพราะช่วงนี้อะไรก็แพงนะคะ โดยเฉพาะน้ำมันแพงอะไรก็แพงตาม ผักก็แพงหมูก็แพงนะแพงทุกอย่างเลย เรามาปลูกผักเองกันดีกว่านะคะเพื่อนๆไม่ยากเลย ประมาณนี้นะคะให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกแปลงพริกนะคะเพื่อนๆก็เห็นแล้วล่ะแปลงพริก แปลงพริกแปลงมะเขือเนาะให้เพื่อนๆดูนะคะ ปลูกได้ทุกอย่างนะคะ อะไรก็ปลูกไปนะเพื่อนๆ กล้วย ทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นแตงร้านนะคะ แตงร้านนะคะ ไปเพื่อนๆชมนะคะ ยอดสวยมากเลย